สวัสดีสำบายดีพี่น้อง
สวัสดีสำบายดีพี่น้อง
ช่วงนี้ก็แปดโมงเด้อพี่
สำบายดีตอนเช้า
ครับก็
น้องเด้อ
ต่อมานะครับ
มื้อนี้ก็เป็นบุญ
มื้อนี้
ฝีปาก
วัดเขา
ก็เป็นบุญ
คือคมเถอะ
จีพี่น้อง
คุณสุ
เนาะ
วัดเขาจีเด้อ
เป็น
เทพ
ฮะ
วัดเขา
พี่น้องเด้อ
มณีส
จีเด้อ
ฝีปากนี่คือคมเถอะเว้ยว่า
ายนะครับ สองครอบครัว
พี่น้องเฮามาทำบุญ
มา
นะครับ
วัดหน้าต่อ
ซื้อโต๊ะมา
หมู่ที่สิบ
ศาลา
มา
หก
ในศาลา
ทำบุญ
นะครับ
การเปรียญก็มีการทำบุญ
หนึ่งตัว
มาปั้น
พ่อ
หนึ่ง
เก้าอี้ไป
สองสามคน
ร้อย
ถวาย
หนึ่ง
บาท
หม้อง
บูชาซื้อเก้าอี้เข้า
นะครับ แม่
สู่ศาลาการเปรียญ
วัดก็มีพี่น้อง
จังสิเอา
จะ
ตัวละร้อยบาทครับท่านพระครูเพิ่นสั่งมาก็
มื้อนี้ก็
จารุณีนะคุณแม่จา
นี่ล่ะเพิ่นว่าปาก
เป็นสามร้อย
รุณี
เอกเล็ก
เราก็
โตครับ
พ่อ
สิมาปลงบา
หนังสือเป็นปีชั่ว
วิชัย
พี่
ดีเป็น
นะครับ
น้องเฮาผู้
ตา
พร้อม
ใดมีจิตศรัทธา
แจก
ครอบครัว
ก็มา
ทำ
มันแม่น
บูชา
หนึ่ง
อีหลี
ซื้อซอย
ตัว หนึ่งร้อยบาท
ที่เราได้เว้าไว้ได้บวช
ซื้อเข้าวัด
คุณ
ได้กล่าว
ได้ครับผม
แม่
แล้วก็มีทีมงานผู้ใหญ่บ้าน
วิไล นะคุณแม่วิไล
บางคนก็สอง
ไป
แสนคำ
ตัวสาม
บรรยากาศ
พล
ตัวบางคนก็ตัว
ของ
นะครับ
หนึ่งครับตามแรงศรัทธา
ออกมา
พร้อมครอบครัวแม่
พี่น้อง
ครับอยู่ทางในพี่น้อง
วิไลนี่ บ้านโนนตุนเนาะ คุณแม่วิไล
มีพี่น้อง
ก็
บ้านโนน
จากต่าง
มีพี่น้อง
ตุน
จังหวัด
เฮา
ต่าง
พร้อม
ต่างหมู่บ้าน
อำเภอต่างหมู่บ้าน
ครอบครัว
หลายหน้าหลายตาต่างอำเภอ
นะครับ หนึ่งตัว
มาเรื่อยๆ
ต่าง
นะหนึ่งร้อยบาท
นะครับเด้อช่วงนี้ก็ประมาณ
แล้วก็ได้มาวน
คุณแม่ประ
แปดโมง
เวียน
วงดงรุ่น
กว่าๆพี่น้อง
กราบ
นะบ้านนอนตุน
ไหว้องค์พระธาตุขอนแก่นเนาะ
หนึ่ง
ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าพิธีเรา
นะครับ บ้านสามหมู่ที่หนึ่งพร้อมครอบครัว
ก็ทำบุญ
สิเฮ็ดเป็นจั่งใด
สองตัวนะสองตัว
ทำตั้งที่แรกพี่น้องเฮาก็มา
ได้บวช
สอง
กราบไหว้
ได้กล่าวได้ว่าเราก็ครบได้มา
ร้อยบาทนะครับ
พระ
ปลงครับ
พออเนกคุณแม่คำไม
ธาตุขอนแก่นขอพรขอสิริมงคล
วันพุธทุกวันพุธแต่ผู้ใด
คุ้มครอง ให้ชีวิตราบรื่นชีวิต
บ้านโนนตุน
ได้เว้า
ประจำวัน
นะครับ
ได้กล่าวได้ขานหลวงปู่ไว้ก็
คุณแม่คำไมบ้านโนนตุน
แคล้วคลาด
มาปลง
พร้อมครอบครัว
ปลอดภัย
วันพุธทุกวันพุธพี่น้อง
สองตัว
มื้อนี้ก็
นะสองร้อยบาทนะครับ
ครบมื้อปลงบาเด้อพี่
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็
แม่
น้องเด้อหลังจากได้กล่าวไว้ว่าสิบวช
เตรียม ผ้าไตรเขียนขันแปด
ให้หลวงปู่พระธาตุคำแก่นหลังจาก
ขันห้าขันแปดขัน
พ่อ
เรา
เก้า
ปุ
ได้กล่าวได้ขานไว้ว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ให้สำเร็จให้
บุ บุบุนี่ละ
ถวายหลวงปู่
แคล้วคลาดปลอดภัย
พ่อบุ
หลวงปู่พี่น้อง
ถ้ามีอุปสรรคเราก็
คุณแม่
ไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆเด้อครับเด้อ
แผงลอตเตอรี่เฮ้านี่ละ
บอกเว้ากล่าวขานไว้เราก็ได้มาปลงบาเด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อ
ใน วัดพระธาตุขามแก่นนี่ละนะครับเอาพอครอบครัวนะครับ
ก็ได้บวชให้นำครับ
ก็เป็นเงิน
เราก็ปลงบาบวช
เป็นเงินสิบตัวสิบตัวนะครับ
เจ็ดมื้อครับผม
อ่าสิบตัว หนึ่งพันบาทนะครับ
มื้อนี้ก็พ่อใหญ่เพิ่นก็สิพาปลงบาครับก็สิมีหลายอย่าง
เอา เอาต่อมานะครับคุณพ่อครู
จัดเตรียมมาเคนขันห้าขันแปดผ้าไตรครับ
สายทองนะครับคุณแม่วิ ระวันแสนคำพล
ไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆเด้อครับเด้อในบริเวณวัดและ
นะครับ บ้านพ่อครอบครัว
ขั้นตอนพิธี
นะครับ หมู่ที่
ขั้นตอนเขาสิเฮ็ดจั่งใดครับบางตอนก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ
เป็นจำนวนเงินนะครับ
เพราะบ่มีตากล้องครับ
โรงแออัดบ่ หลงบ้านหลงสำโรงเลยมันบ่บ่คือเก่าเลยเด้สำโรง ตั้งแต่สนามบินสุวรรณภูมิบางพลีมันก็บ่คือเก่าเลยยาย มันแออัดหมดแล้ว
ธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ไป ดีตัวเพิ่นได้ลงอุโบสถคุมื้อแหมยายยามเช้ายามมื้อแลงแหมทำวัดคุมื้อ ไปลง
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
บ่ต้องนับดอกแม่เพิ่นรู้จักอยู่บ่ต้องจะไปนับเจ้าจะไปกำหนดเจ้าไปเฮ็ดหยังจะบ่ต้องไปคิด
สอง
เจ้าอย่าไปกำหนดเพิ่นรู้จัก หลวงพ่อเพิ่นก็รู้จัก เจ้าอย่าไปนับไปกล่าว รู้จัก แล้วล่ะ <laughs>
อันมื้อที่เจ็ดเพิ่นสิให้เลยติ
ครับ อัน อันเลยเช้าไปแล้วสึกบ่ได้
อืม
อ๋อ มื้อที่เจ็ดวันที่สิบสาม
ก็มื้ออื่นนั่นล่ะ เจ้าอย่าไปถามไปสอบแม่ใหญ่อันนี้ข้อยบอกแล้วเพิ่นรู้จักของเพิ่น
ถ่ายรูป
เด้อ
ต่อไป ยับออกยับออก ยับออก ยับออก
นี่ นี่ครับเด็กๆเด็กน้อยบ้านๆครับแกงสนูบ่าวครับ นี่คือครับบ่าว บ้านๆครับ สนุมานำสนุใส่สนุ นั่นนะครับสนุครับเด็กน้อยครับเล่นบาวครับ เล่นบาวบ้านๆครับ นี่ครับ เอาคือบังนาแต่เออ
ก็บอกมาหลายๆอัน
นี่ครับวาวจังหน่อยครับเล่นวาวกันเอาไปเก็บไปบัดนี่
หลายๆคนถือ
มีสนูพร้อมด้วยครับสนูใส่หัวมันพร้อม เอาว่าวคือบ่าวตัวเมียแท้ <laughs> บ่าวตัวเมียตัวนี้
เออจับมันสนาออกจากนาเออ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 จับเป็นนกแสกเออจับ ยืดออกไป ยืดออกไปทางทางจับยืดออกไปทางทางเห็นนา
นี่ครับนักสลับสะดำเล่นวาวครับผู้ละดวงผู้ละอันผู้ละอันนะครับ ผู้ละดวงผู้ละดวงในวาวใหญ่ เอาไปแลนไปลาไปแลนไปแลนใส่บัดนี่ ทงหน้า พูดแล้วแลนพูดแล้วอบตพูดแล้ว โรงเรียนพูดแล้วมันจังย่ามันจังกวางแลน คลิปนี้มันมีหยังไหนเลยครับเลยหลังจากไปทำบุญอยู่วัดด้วยกันครับ ปงบ่ามาแล้วก็มาเมืองเล็กหน่อยจะไปเรียนวาวครับ จะไปแลนวาวครับ บ้านๆนะครับเด้อ ไปแล้วครับ